คำสอนของหลวงพ่อปราโมทปราโมทโชหัวข้ออย่าหายใจทิ้งเปล่าเปล่าเราหายใจอยู่แล้วก็เพิ่มสติลงไปหายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึกไปเห็นร่างกายหายใจเข้า เห็นร่างกายหายใจออกแค่นี้เราก็ได้กำไรแล้วเราได้ทำประโยชน์จากลมหายใจของเราแล้วถ้าหายใจแล้วไม่มีสติก็ขาดทุนเราใกล้ความตายไปทุกลมหายใจเข้าออกแล้วหายใจเข้ารู้สึก หายใจออกรู้สึกเราได้ประโยชน์เราใกล้พระนิพพานเข้าไปแล้วตามลำดับสาธุสาธุ